ป้อมปราการหมายเลข 1 เป็นส่วนหนึ่งของระบบป้อมปราการเมืองเก่าสงขลา ที่หัวเขาแดง จังหวัดสงขลา เป็นป้อมที่ก่อด้วยอิฐและหินสอปูน มีผังเป็นรูปครึ่งวงกลม เชื่อมต่อกับกำแพงเมืองเก่าทางทิศตะวันออกและมีบันไดทางขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ป้อมปราการแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันข้าศึกที่มาจากทางทะเลและทะเลจีนใต้ เป็นส่วนหนึ่งของป้อมปราการทางธรรมชาติที่ใช้เขาแดงเป็นแนวป้องกันทางทิศใต้ ป้อมหมายเลข 1 มีลักษณะเป็นครึ่งวงกลม กว้าง 17 เมตร ยาว 22 เมตร สูง 450 เมตร มีช่องว่างปืนใหญ่พร้อมบังใบอยู่บริเวณเดียวกับคูและกำแพงเมือง ตั้งอยู่ใกล้สามแยกบ้านเล ห่างจากถนนสายหัวเขาแดง-ระโนด ประมาณ 240 เมตร เมื่อเรายืนบนป้อมนี้จะทำให้สามารถจินตนาการไปถึงยุคอดีตเมื่อครั้งที่บริเวณนี้ยังคงเป็นรัฐสุลต่าน ที่ชาวต่างประเทศเรียกขานว่าสิงกอหรือสิงกอรา ว่ามีอาณาเขตบริเวณกว้างขวางเพียงใด ป้อมปราการหมายเลข 1 เป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองสงขลาเก่า ซึ่งก่อสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 เพื่อป้องกันการรุกรานจากศัตรูและโจรสลัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสงขลาเป็นเมืองท่าการค้าที่สำคัญ ความสำคัญของป้อมนี้คือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำหรับการป้องกันเมือง และเป็นส่วนหนึ่งของระบบป้อมปราการที่สร้างขึ้นอย่างแข็งแรงเพื่อปกป้องบ้านเมืองและทรัพย์สินของราษฎรในอดีต แนวคูเมืองเดิมสงขลาในสมัยอยุธยาเป็นคูเมืองและกำแพงเมืองที่ล้อมรอบเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยม โดยมีเขาแดงและเขาค่ายม่วงเป็นปราการทางธรรมชาติในทิศใต้ ส่วนทิศเหนือของคูเมืองจะเชื่อมต่อกับทะเลหรือคลองน้อย และมีการสร้างป้อมปราการต่างๆ เพื่อป้องกันภัย